ฟังฝรั่งไม่เข้าใจออกเสียงที่ไรตื่นเต้นทุกทีเลยค่ะ วันนี้นะคะพลอยจะมาสอนคุณออกเสียงไปพร้อมๆกันนะคะ ให้คุณเตรียมใจนะคะ เตรียมน้ำเตรียมสมุดจดไปพร้อมพลอยค่ะ ก่อนอื่นที่เราจะไปฟังเรื่องอะไรเนี่ย เราจะต้องรู้คำศัพท์อย่างน้อย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าใจเนื้อหาในสิ่งที่เราฟังค่ะ ตอนนี้ถ้าคุณฟังอะไรไม่ออกเลยนะคะ ให้คุณเลือกเนื้อหาที่คุณเข้าใจ เพราะว่าเสียงที่คุณได้ยินกับสิ่งที่คุณเข้าใจนะคะ มันจะลิงก์กันทำให้เกิดทักษะการฟังค่ะอ่ะ ไหนๆก็มาแล้ววันนี้เราจะมาเติมศัพท์สวยๆด้วยกันนะคะ เริ่มกันเลยนะคะที่คำแรกค่ะ make his way to make his way คือพยายามหาทางไปสู่ พยายามหาทางไปสู่เนี่ย ก็อย่างเช่นเวลาที่เรานะคะ เข้าโรงหนังเนาะ เราพยายามหาทางไปสู่ที่นั่งของเรา อ่ะ ก็ใช้กริยานี้ค่ะ make my way to จาก his ก็เปลี่ยนเป็น my make my way to มีทริคนิดนึงนะคะ คือตรงคำว่า his เนี่ย บางทีถ้าเราพูดเร็ว จะเป็น makes his way to makes his way to makes his way to อ้าว his มาจากไหนคะครู มาจาก makes เติม s ใช่ไหมคะ his เนี่ยเป็นเสียงลม <gasps> แบบ his him her อะไรเงี้ย มันจะถูกตัดไปเลยค่ะ ถ้าพูดเร็ว จะเป็น makes his way to อ่า คุณรู้ละ เวลาที่คุณนี่ makes his way to คุณก็เดาว่าคำว่า his เอามาจาก his นี่เอง อ่ะ ต่อไปนะคะคำว่า pitch pitch เนี่ยคือสนามที่เขาแข่งบอลกันนะคะ เรียก football pitch อันนี้ชื่อเต็ม football pitch หรือว่า field football field หรือ soccer field ที่คุณเคยได้ยินกันนะคะ มีหลายคำเนาะ อ่ะ คำต่อไปคือคำว่า notice นะคะ เมื่อกี้อ่านเป็นดอเด็กนะคะ คือตัว t อะถ้ามันอยู่ระหว่างเสียงสระนะ บางทีถ้าเป็นแบบเมกันนะคะ มันจะถูกทอนไป ไม่เสียงไม่ออกทีเต็มแต่ออกเป็นดอเด็ก notice ดอเด็ก notice notice อ่ะเราไปเปิดพจนานุกรมดูนะ คุณจะเห็นตัว t นะคะ ที่เหมือนมีสระอูอยู่ข้างล่างเนี่ย มันคือเสียงดอเด็กนะคะ อันนี้คือคนอเมริกันออกแบบนี้ก็ออกไปเลยค่ะ notice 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 แปลว่าสังเกต อ่า notice อย่างเช่น อุ๊ยอยู่ระยะไกลอ่ะ ฉันก็สังเกตเห็นเธอนะ I notice you from far away I still see you อ่า notice แปลว่าสังเกต แปลว่าแบบ อ๋อ เห็นอะไรเงี้ย สังเกตเห็นนะคะ โอเค คำต่อไปค่ะ คือคำว่า lean over lean over มีการเชื่อมเสียง lean นอหนูใช่ไหมคะ ไปเชื่อมกับ over เป็น lean over คำว่า over เนี่ยไม่ใช่ over over สระ o ใช่ไหม แต่ o ฝรั่งนี่แบบใหญ่นิดนึงต้อง lean over over <laughs> ตัว v นะคะ อย่าลืมออกเสียง v v เนี่ยมันเหมือนแบบเสียง for fun นะ แล้วแบบเวลาคุณโปรเจกต์เสียงนะ ให้เอาออกมาจากท้องนะคะ v v เสียงนะ มันจะมาจากท้องนะคะ มันจะผ่านเส้นเสียงตรงนี้ แล้วก็มีการสั่นดุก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 นิดนึง อ่า ฟันนะคะ อยู่ตรงไหน ฟันอยู่ข้างหน้านะคะ อยู่บนริมฝีปากหน้า แบบนี้นะคะ v v v อ่า lean over เวลาคุณฝึก คุณฝึก หนึ่งร้อยห้าสิบ v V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  อ่า เวลาคุณใช้คุณก็ใช้นิดเดียว จะใช้เต็มฝรั่งตกใจ lean over lean over เพราะว่าคุณเทรนกล้ามเนื้อปากของคุณนะคะ ให้ออกเสียงนี้ได้ชัดแล้ว ดังนั้นเวลาใช้มันจะชัดอัตโนมัติ เพราะว่าคุณได้ฝึกมาแบบเต็มที่ค่ะ เหมือนการแบบฝึก push up นะคะ ฝึกออกกำลังเนาะ คุณมีซิกแพคแล้วอะคุณจะใส่ชุดบิกินี่กี่วันเท่าไหร่ก็ได้ <laughs> โอเคนะ ต่อไปค่ะ คำว่า neighbor นะคะ neighbor เนี่ยแปลว่าเพื่อนบ้าน แต่ว่าในที่นี้นะคะ มันหมายถึงคนที่นั่งข้างๆ ได้ด้วยเช่นกัน my neighbor อืม neighbor คืออะไรที่อยู่ข้างๆ อ่ะ ข้างบ้านก็ my neighbor คนนั่งข้างๆ ก็เรียก neighbor ได้เช่นกันนะคะ โอเค คำต่อไปค่ะ คำว่า seat is empty empty เนี่ย มันแปลว่าว่างนะคะ ว่าง ว่างเปล่า seat ก็คือที่นั่ง seat is empty คือที่นั่งที่ว่างเปล่า ถ้าที่นั่งมันไม่ว่างอ่ะ มีคนนั่งอยู่ เราจะพูดว่า this seat is occupied this seat is occupied เหมือนกันกับการใช้ห้องน้ำเวลาที่คุณขึ้นเครื่องบินนะ แล้วคุณก็จะถามคนแถวนั้นว่าห้องน้ำเนี่ยว่างไหมคะ อ่ะ คุณจะถามเขาว่า is this toilet free อ่าใช้คำว่า free แทนนะ หรือว่า is this toilet empty ก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าคุณจะถามอีกแบบหนึ่งคือ เนี่ยห้องน้ำเนี่ยมีคนเข้าไหมคะ Is this toilet occupied? Is this toilet occupied? พนักงานนะคะก็จะบอก it's free it's free ก็คือมันไม่ได้แบบเข้าฟรีนะ หมายถึงว่ามันว่างแล้วค่ะ it's empty it's free คือเข้าไปได้เลยค่ะ อ่า ต่อไปนะคะ ก็คำต่อไปคือคำว่า incredible incredible นะคะ มันมาจาก credible credible แปลว่าแบบที่เชื่อถือได้ อ่ะ incredible มันมีรากศัพท์อันเนี้ย คือถ้าคุณดูดีมันจะมีคำว่า credit อยู่ อ่า credit คือทำไม มีความน่าเชื่อถือ ดังนั้น incredible คือแบบ โอ้ ไม่น่าเชื่อมันจะเป็นไปได้ คำนี้นะคะ incredible เอาไว้ใช้เวลาที่คุณแบบอุทานแบบว่าเฮ้ยทำไมยังไงอะอ่ะ คุณจะพูดว่า incredible หรือ wonderful หรือแบบอะไรที่คุณแบบว่า oh my god อย่างเงี้ย คุณสามารถพูดคำว่า incredible แทนได้ค่ะ ต่อไปคำว่า who in their right mind who in their right mind นะคะ เป็นวลีเนาะ ภาษาไทยก็จะเหมือนว่า โอ้ยใครที่มีสติดี อ่า แน่นอนว่ามันเป็นวลี มันยังไม่เป็นประโยคนะคะ Who in their right mind ใครนะที่มันมีสติดี จะจุดจุดจุดอ่า ในเรื่องนี้ใครมีสติดีจะทำอะไรไม่ทำอะไร เดี๋ยวมาติดตามตอนต่อไปค่ะ อ่ะคำว่า mind นะคะ mind มีเสียงดอเด็กข้างหลัง mind mind อย่าลืมเสียง mind ดึกดึกข้างหลังด้วย แปลว่าจิตใจ อ่า right mind ก็คือใจถูกต้องใช่ไหมมีสติสตังนั่นเองนะคะ right mind right mind are you in your right mind are you in your right mind แน่นอนว่าไม่ใช่กับ in เออ แก แกมีสติสตังดีไหมเนี่ย ฮะ แกซื้อของแบบว่าทิปเขาห้าพันเนี่ย ฮะ แล้วตังแกเหลือร้อยเดียวเนี่ย Are you in your right mind? Are you in your right mind? โอเคไหมต่อไปนะคะคำว่า belong to Belong to เนี่ย ถ้าคุณเคยได้ยินสนามบิน เขาจะบอกว่า please beware of your belonging ใช่ไหม Please be aware of your belonging. Belonging คืออะไร คือทรัพย์สินของคุณ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าคุณนะคะ กระเป๋าถือกระเป๋าที่ลากมาเนี่ย your belongings โอเค take care of your belongings ก็คือกรุณาดูแลแบบว่าทรัพย์สินของตัวเองให้ดี ดังนั้น belong to ก็คือเป็นเจ้าของ เป็นของใคร I belong to you you belong to me ฉันเป็นของคุณ คุณเป็นของฉันเนี่ยเคยได้ยินไหมเพลงคำว่า belong to ก็คือเป็นของ เป็นของของใครอ่ะ belong to this belong to me this pen belongs to me this uh, eraser belongs to me this microphone belongs to me okay oh, what belongs to you what belongs to you อ่ะตอนนี้บอกพลอยซิอะไร belongs to คุณบ้างนะคะ ต่อไปค่ะคำว่า I was supposed to นะคะ I was supposed to แปลว่าฉันควรที่จะทำอย่างนั้น ฉันควรที่จะทำอย่างนี้ ในที่นี้นะคะ มันใช้ verb ช่องสอง ช่องสองตรงไหน ตรงคำว่า was นะคะ บอกให้พูดถึงอดีตเนาะ I was supposed to ก็คือแบบฉันควรที่จะทำอย่างนั้น ฉันควรที่จะทำอย่างนี้ แต่ถามว่าตอนนี้ทำไหม ไม่ทำ ดังนั้นเนี่ย เวลาใช้ก็ I was supposed to นะคะ สมมติว่าฉันอยู่ตรงนี้ แต่จริงๆอ่ะฉันควรจะไปประชุม I was supposed to be at the meeting I was supposed to be at the meeting สมมตินะคะ ว่าคุณเนี่ยเสียใจที่แบบคุณไม่ได้อยู่ตรงนั้นในวันนั้นพอดี คุณก็เลยไม่ได้เจอเขาอ่ะคือคุณก็จะเมากับเพื่อนว่า I was supposed to be there I was supposed to be there yesterday เออ แต่ว่าวันนี้คุณก็แอบเสียใจ คุณก็เลยบ่นนิดนึง I was supposed to be there yesterday หรือแบบบ่นกับเพื่อนค่ะ แก เมื่อวานเนี่ยมีดาราที่แกชอบมานะ แกควรจะไปอยู่ที่นั่นน่ะ แกมาอยู่กับฉันทำไมเนี่ย อ่ะ You were supposed to be there yesterday You were supposed to be there yesterday supposed to โอ้โอเคไหมแปลว่าควรที่จะทำอย่างนั้น ควรที่จะทำอย่างนี้ ต่อไปคำว่า pass away นะคะ pass away เป็นคำที่สวย แปลว่าเสียชีวิต ภาษาพูดก็คือ die นั่นเองตายนะคะ Sorry to hear that sorry to hear that เป็นวลีที่แบบเวลาที่ใครพูดว่าแกหมาฉันตาย อ่ะ เราแบบ oh sorry to hear that แกฉันแบบเออทำแบบอะไรไม่ดีเกิดขึ้นอย่างเงี้ย เราก็แบบเสียใจที่ได้ยินนะแก หรือแบบฉันเสียใจด้วยเนี่ย ฉันเสียใจด้วย ภาษาอังกฤษคือ I'm sorry to hear that หรือละอำไว้ก็ได้ พูดแค่ sorry to hear that sorry to hear that คำว่า that นะคะ มีเสียงแบบเสียงสอเสือกัดลิ้นมีอือตรงคอนะคะ that that I'm sorry to hear that ตอนนี้นะเพจพลอยนะคะ ชาว EnglishsmilE หลายคนนะคะ ออกเสียง R ได้แล้วแต่หลายคนยังค่ะ วันนี้จะฝึกเสียง R ด้วยกันนะคะ เสียง R เนี่ยคือเสียงเหมือนแบบแรงแรงรายรายรวยรวยนะคะ <laughs> ภาษาใต้นะคะ คือลิ้นเนี่ยมันจะห่อเข้าไปนะคะ ปลายลิ้นเนี่ยไม่แตะเพดานนะ งอไว้นะคะ แล้วแบบเกร็งตรงกลางลิ้นไว้นะคะ เอาเสียงของคุณมาจากท้องนะคะ ผ่านตรงคอนะคะมีการสั่นเล็กน้อยเล็กน้อยนะคะ แล้วคุณก็ ทำรูปปากเหมือนกับคำว่า u u นะคะ ลิ้นวางที่บอกพลอยบอกเมื่อกี้นะ แล้วทำปากเหมือน u นะคะ เสียงมันจะเป็น r พอดี r r r ถ้าไม่ได้นะคะ ให้คุณแบบนวดลิ้นก่อน วิธีนวดลิ้นคือจุก อ่ะถ้าคุณจุกกรูให้ยาวๆนะคะ พอยาวแล้วเนี่ย ลิ้นมันจะอ่อนนะ พออ่อนคุณจะออกเสียง r ได้ง่าย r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  ทุกคนไทยนะคะ คนไทยทุกคนในโลกนี้นะคะ สามารถออกเสียงนี้ได้ ถ้าคุณฝึก เออ ถ้าคุณไม่ฝึกก็ไม่ได้ค่ะ ดังนั้นก็แค่ฝึกค่ะ r r sorry to hear that sorry to hear that เออสำคัญนะ เสียงนี้มีแต่ภาษาอังกฤษเท่านั้นนะคะ โอเค ต่อไปคำว่า terrible เห็นไหมมาอีกแล้วนะคะ เสียง R นะคะ terrible terrible แปลว่าแบบแย่ แปลว่าแบบห่วย สามารถใช้อธิบายอาหารได้นะ อาหารนี้แบบ it's terrible this soup is terrible this plate is terrible this dish is terrible this place this room this smell this คือทุกอย่างถ้ามันแย่นะคะเข้ากับ terrible terrible เป็นคำที่สวย คำที่แบบสวยน้อยหน่อยนะคะ คือคำว่า bad it's bad it's terrible อ่า แบบนี้ค่ะ terrible ในที่นี้มีอะไรเกิดขึ้นในเรื่องนี้เดี๋ยวมาดูกันนะคะคำว่า funeral funeral นะคะ แปลว่างานศพค่ะ funeral ฉันจะไป funeral <laughs> funeral ของเรานะคะ คือ funeral funeral มีเสียง R อีกแล้วนะคะ terrible terrible funeral funeral อ่า roll roll <laughs> โอเค funeral ได้แล้วนะคะ ทีนี้เรารู้คำศัพท์กันแล้วนะคะ เราฝึกออกเสียงกันแล้ว ทีนี้เราจะไปรู้เรื่องกันละค่ะ อ่ะ เรื่องมันก็มีอยู่ว่า is the World Cup final World Cup คือการแข่งเตะบอลนะคะ final คือรอบชิง อ่ะ it's the World Cup final สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ and a man makes his way to his seat right next to the pitch อ่า a man make his way to his seat ใช่ไหมคุณจะเห็นผู้ใหญ่รูปภาพก็คือคุณเห็นผู้ชายคนหนึ่งนะกำลัง make his way ก็คือหาทางไปไหน ไปสู่ his seat ที่นั่งของเขาที่ไหน right next to the pitch คือที่มันอยู่แบบว่า next to the pitch ใช่ไหมขอบสนามเลยค่ะ ที่มันอยู่ติดขอบสนามเลย right เนี่ยมันเป็นคำขยายนะ คุณเข้าใจคำว่า right แปลว่า left right ใช่ไหมซ้ายขวา right แปลว่าถูกต้องอ่ะ right ในที่นี้นะคะ มีอีกความหมายหนึ่งก็คือ right next ก็คือตรงเป๊ะๆเลย ตรงเป๊ะๆตรงไหน ตรงหน้าขอบสนามเลยนะคะ เป็นการขยายนะ ให้เห็นภาพ อย่างเช่น สมมติว่าคุณบอกว่า เอ้ยยางลบอยู่ไหนหาไม่เจอเลย เพื่อนก็บอกแก it's right in front of you it's right in front of you คือไหมวางหน้าแกให้เป็นงูฉกไปแล้วนะคะ it's right in front of you อ่าโอเค อ่ะ ได้แล้วนะ ผู้ชายคนหนึ่งนะ เดินเข้ามาดุ่มๆนะคะ make his way to his seat ใช่ไหม เพื่อที่จะไปนั่ง อ่า หน้าขอบสนาม สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะก็คือ he sits down noticing that seat next to him is empty he sits down ก็คือเขาก็นั่งลง อืม Noticing noticing เนี่ยใครทำกิริยานี้คือ he นะคะ ถ้าคุณไม่เห็นกิริยาที่มันอยู่ใกล้ๆนั้นนะ กิริยาไหนเป็นของใครนะคะ คุณมองไปข้างหน้าค่ะ อ๋อ เห็น he นะคะ He sits down แล้ว he ก็ทำอะไรอีก noticing กำลังแบบสังเกต that the seat next to him is empty ว่าที่นั่งข้างๆเขาเนี่ยมันว่าง เออ งงนะเนี่ยแบบขอบสนามด้วยรอบ final ด้วย แล้วที่นั่งมันว่าง เอ๊ะ ยังไง อ่า เขาก็เลยทำไม He leans over and asks his neighbor. Leans over เมื่อกี้พอไม่ได้แปลแล้วเออลืมแปลแปลตรงนี้เลยกันนะ Leans over แปลว่าค้อม ค้อมตัวนะ เวลาที่คุณสูงมากอะ่ะ แล้วคุณคุยกับคนที่แบบต่ำกว่าคุณนิดนึงนะ คุณก็ต้อง lean over ใช่ไหม You need to lean over to talk to him. Lean over แบบนี้นะคะ อย่างเช่น เวลาที่เราเดินผ่านผู้ใหญ่ เออ คนไทยเป็นคนมีมารยาทนะคะ เราจะต้องแบบ lean over. We need to lean over when we walk past the seniors. We Thai people need to lean over when we walk past the seniors. เราก็ต้องค้อมหลังนะคะ เวลาที่เราเดินผ่านผู้ใหญ่เนาะ เออ ตอนนั้นนะคะที่พลอยไปโครงการ Work and Travel แล้วอยู่มอนทานานะคะพลอยทำงานที่แบบบ้านพักคนชราค่ะ ก็จะมีคนชราทั้งหมดเลยนะคะ แล้วพลอยก็ต้อง lean over เออ ต้องอ้อมค้อมนะคะ แบบเป็นคนไทยมารยาทดีนะคะ แล้วก็เดินผ่านค่ะ ฝรั่งอายุ แปดสิบ ค่ะ แล้วเขาก็หันมาถามว่า you you ปวดหลังเหรอทำไม you ต้องก้ม <laughs> ฝรั่งเขาไม่มีวัฒนธรรมดีนะ เออ so เขาก็เลยบอกพลอยว่า you don't need to lean over you don't need to lean over when you walk past me เออ บอกแบบนี้นะ ไม่งั้นแบบมันเหมือนคนปวดหลังนะคะ โอเค ต่อค่ะ He leans over and asks his neighbor. He ก็ทำไม he ก็ค้อมนะคะ ค้อมค้อมนิดนึง แล้วก็ไปหา his neighbor คือก็คนที่นั่งข้างๆนะคะ If someone will be sitting here อ่า แล้วก็ถามว่า เนี่ย if someone will be sitting here จะมีใครมานั่งตรงนี้ไหมครับ คิดออกไหม คือผู้ชายนะคะสองคนเนาะ แล้วมันมีที่นั่งตรงกลางที่ว่างอยู่นะคะ แล้วคนที่แบบมาใหม่เนี่ย เขาก็ถามไอ้คนข้างๆว่า เอ้ยทำไมเอ่อที่มันว่างอ่ะ จะมีคนมานั่งตรงนี้ไหมครับ เออ นางที่นั่งข้างๆ นางก็บอกว่า no says the neighbor ก็แบบไม่นะ ไม่ไม่เออ the seat is empty ที่เนี่ยมันว่าง ตรงนี้แหละที่นั่งเนี้ยมันว่าง คนที่มาใหม่ก็แบบ this is incredible มันเป็นไปไม่ได้ มันบ้าไปแล้ว ไม่น่าเชื่อเลย นี่มันรอบ final นะ โอ้โห คนจ่ายแพงๆนะที่จะมานั่งเนี่ย มันว่างได้ไง อ่า Who in their right mind would have a seat like this for the final and not use it? Who in their right mind would have a seat like this for the final and not use it? คือทำไม ใครที่แบบมีสติดีๆที่ไหนอะใครที่แบบมีสติเต็มอะสติเต็มที่ไหนเนี่ย จะมีแบบที่นั่ง final แบบนี้แล้วไม่ใช้มัน บ้าไปแล้ว เออ คนมีสติที่ไหนจะทำแบบนี้ อ่ะ ดังนั้นเวลาที่คุณจะใช้ต่อนะ คือ who in their right mind เนี่ย แปลว่าคนมีสติที่ไหน อ่า จะทำอะไร คุณก็ใส่ would เข้าไปแล้วก็ใส่กริยานะคะ อย่างเช่น Who in their right mind would leave the baggage like that? อ่า คุณเห็นนะ คนที่แบบถือกระเป๋าหลุยมาเลยนะคะ แบบว่า เออ Chanel นะคะ แล้วก็แบบนางก็หิวค่ะ นางก็ไปเซเว่น นางก็ทิ้งทุกอย่างวางไว้ตรงเก้าอี้นะคะ เราก็เห็นเป็นคนดีนะ แบบบ่นในใจนิดนึง Who in their right mind would leave the baggage and the purse like that? ใครมีสติที่ไหนว่าจะทิ้งแบบของวางไว้ตรงนั้น เออ เป็นไปได้ไง Who in their right mind would บวกกริยานะคะ อันนี้คือโครงสร้างที่คุณไปใช้ต่อได้ค่ะ กลับมาที่ผู้ชายคนนี้ค่ะ นางก็บอกว่า ใครมีสติที่ไหน จะทิ้งที่นั่ง final ไว้แบบนี้แล้วไม่ใช้มัน เป็นไปไม่ได้ อ่า นางก็แบบ neighbor ของข้างๆ เป็นแบบค่อนข้างอ่า energetic นะคะ นางก็แบบ Well, actually, the seat belongs to me. The neighbor says, Well, actually เอิมจริงๆ แล้วคำว่าเอิมจริงๆ แล้วน่ะเท่ากับภาษาอังกฤษคือ well actually เวลาที่คุณจะพูดว่าเอิมนะคะให้คุณพูดว่า well เวลาที่คุณจะพูดว่าจริงๆ แล้วก็แทนด้วยคำว่า actually. Well, actually, the seat belongs to me. จริงๆ แล้วนะที่นั่งเนี้ยนะคะเป็นของผมเอง เป็นของผมเอง อ่ะ นางก็แบบงง I was supposed to come with my wife. ผมเนี่ยจริงๆอ่ะควรจะต้องมากับภรรยาแหละ but she passed away. แต่ว่าเมียเสียชีวิตนะคะ I was supposed to บวกกริยาแท้ I was supposed to do that. I was supposed to be there. I was supposed to do something with my wife คือผมเนี่ยต้องมากับภรรยาแต่ว่าแบบชีแบบเสียชีวิตไปนะคะอ่ะแล้วผู้ชายคนนี้นะคะเขาก็เล่าต่อค่ะ เป็นผู้ชายที่น่าเอ็นดูมาก This is the first World Cup final we haven't been together. This is the first World Cup final เนี่ยเป็นรอบชิงของ World Cup นะคะ ครั้งแรก the first แปลว่าครั้งแรก we haven't been together ที่เราอะไม่ได้มาด้วยกัน since we got married. เออ this is the World Cup final. We haven't been together since we got married. เรื่องราวก็คือว่าทุกๆปีนะ หลังจากแต่งงานเนี่ยนางมาดู final ด้วยกันทุกปีนะคะ คู่นี้เนี่ย แต่ว่าเนี่ยเป็น World Cup ครั้งแรกนะ รอบชิงเนี่ย ที่ภรรยาไม่มาเพราะภรรยาเสียชีวิตเนาะ เออ ดูน่าสงสารนะผู้ชายคนนี้แบบว่านางต้องมาดูคนเดียวอะเนาะ อ่ะ neighbor ก็บอก Oh, I'm sorry to hear that. Oh, I'm sorry to hear that. โอ้ ผมแบบเสียใจที่ได้ยินนะครับ ผมเสียใจด้วยครับ อ่า That's terrible. มันแบบแย่มากเลยครับ โอ้โห มันเป็นอะไรที่แบบน่าหดหู่สุดๆเลย That's terrible. มันแย่มากๆ อ่ะ But couldn't you find someone else? อ่า But couldn't you find someone else? ในที่นี้พอเชื่อมเสียงตรงคำว่า someone มีนอหนู แล้วไปเชื่อมกับ else เป็น someone else someone else else มาจากไหน else มาจาก someone นอหนู ไปเชื่อม else เลยค่ะ someone else someone else คุณรู้ someone else มาจาก someone else เวลาคุณฟังสื่อคุณได้ยิน oh someone else must do it someone else must have it else นะคะก็มาจาก someone else โอเคนะ เรารู้กัน ต่อไปค่ะ but couldn't you find someone else a friend เพื่อนสักคนหนึ่งอะ a relative มาหรือว่าแบบญาติญาตินะ a relative แปลว่าญาตินะคะ ในที่นี้มันเหมือนจะเป็นคำ adjective นะ แต่จริงๆ มันเป็นคำนามค่ะ relative แปลว่าญาติญาติ or even a neighbor หรือแบบเพื่อนบ้านแถวบ้านคุณอะ uh, to take her seat ที่จะมานั่งแทนหล่อน But couldn't you find someone else, a friend, relative, or even a neighbor to take her seat? ไม่มีใครใช้ที่นั่งเลยเหรอ แบบเพื่อนบ้านคุณหรือแบบญาติญาติหรือแบบเพื่อนคุณอ่ะ ไม่มีใครมาเลยเหรอ ผู้ชายคนนี้นะคะ ก็ตอบไปว่า The man shakes his head. No, he says. อ่ะ neighbor คนนี้ก็บอกว่าอ๋อ shaking head ก็คือแบบนี่ค่ะ shaking head <laughs> เขย่านะ shake เวลาที่เรา shake แบบว่า drink เนาะเราก็แบบเขย่า ถ้า shake his head ก็คือนี่ shake my head ก็นี่เขย่าหัวนะคะ say no he says no ก็คือเขาบอกว่าไม่ไม่ไม่มีใครว่างเลยครับ เออ หลังจากที่ผู้ชายคนนี้บอกว่าไม่นะคะ แล้วเขาก็พูดต่อว่า they're all at the funeral ทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นญาติ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ไม่ว่าจะเป็น neighbor เนี่ย อยู่ไหน อยู่งานศพหมดเลยครับ อ่า และเรื่องนี้นะคะ ก็มีชื่อว่า love for the game ผู้ชายคนนี้จริงต้องไปงานศพภรรยาเนาะ แต่นางมานั่งดูบอลนะคะ Love for the game โอ้ เอ็นดูแท้นะคะ อ่ะ โอเค ตอนนี้นะคะ เรารู้เรื่องเข้าใจแล้วนะคะ เข้าใจแบบว่าเหตุการณ์ในเรื่องแล้ว เดี๋ยวพ่อจะอ่านแบบเร็วๆนะ ให้คุณลองลิงก์เสียงที่คุณได้ยินนะคะ กับความเข้าใจของคุณ นี่คือการเทรนหูให้คุณได้ยินเสียงฝรั่งมากขึ้นนะคะ คุณรู้ว่าเราฝึกเชื่อมเสียงตรงไหน คุณรู้ว่าเสียงอะไรมันอยู่ตรงไหนนะคะ ตอนนี้ให้คุณเทรนหูค่ะ ถ้าสมมติคุณดูพออยู่ในทีวีนะ ให้คุณหลับตาแล้วพูดตาม หรือถ้าตอนนี้มันเป็นรอบแรกนะคะ ให้คุณหลับตาแล้วลองฟังดูว่าคุณจะเข้าใจไหมอ่ะ ตอนนี้พร้อมไหมคะถ้าพร้อมแล้วไปค่ะ It's the World Cup final and a man makes his way to his seat right next to the pitch. He sits down, noticing that the seat next to him is empty. He leans over and asks his neighbor if someone will be sitting here. No, says the neighbor, the seat is empty. This is incredible, said the man. Who in their right mind would have a seat like this for the final and not use it? The neighbor says, Well, actually, the seat belongs to me. I was supposed to come with my wife, but she passed away.
This is the first World Cup final we haven't been together since we got married. Oh, I'm sorry to hear that. That's terrible. But couldn't you find someone else, a friend, relative, or even a neighbor to take her seat? The man shakes his head. No, he says. They are at the funeral. Love for the game. ถ้าคุณชอบการเทรนแบบนี้นะคะพลอยมีคอร์สหนึ่งที่ชื่อว่า Magic Ears ค่ะ เป็นคอร์สที่จะเทรนหูของคุณนะคะให้ได้ยินเสียงฝรั่งมากขึ้น และการออกเสียงของคุณดีขึ้นอย่างกระทันหันนะคะ เพราะเราจะมีการเทรนให้คุณได้ฝึก ให้คุณได้ลองใช้เสียงดูนะคะ และพลอยนะคะ และทีมงานผู้เชี่ยวชาญในการใช้ภาษาเนี่ย จะมาเป็นที่ปรึกษาให้คุณ เหมือนคุณแบบเรียนการออกเสียงแบบตัวต่อตัวนะคะ เสียงไหนที่คุณไม่ได้ เรามีตัวอย่างให้เพิ่ม เสียงไหนที่คุณทำได้ดีแล้วนะ เรามีคำชมให้ค่ะ และเราก็จะมีการฝึกแบบนี้นะคะ ไปทั้งหมด เจ็ด ครั้งหรือ เจ็ด สัปดาห์ด้วยกันนะคะ อย่างละเอียด อย่างค่อยเป็นค่อยไปนะคะ เสียงที่คุณมีคุณจะมั่นใจมากขึ้น แล้วความเข้าใจในการเข้าใจสื่อ ความเข้าใจในการฟังสื่อภาษาอังกฤษของคุณก็จะมีมากขึ้น เพราะคุณได้ฝึกค่ะ ทุกทักษะในโลกนี้นะคะ ถ้ามีคนทำได้ เราก็ทำได้ เราก็แค่ต้องฝึกเพิ่มเท่านั้นเอง ถ้าตอนนี้เรายังไม่ได้นะคะ และถ้าใครสนใจนะคะ สามารถลงทะเบียนได้ผ่าน ไลน์ at at Englishsmile at Englishsmile พลอยและทีมงานนะคะ พร้อมที่จะเป็นที่ปรึกษาให้เสียงของคุณดีขึ้น เทรนให้หูคุณได้ยินเสียงฝรั่งมากขึ้นค่ะ เพราะทุกทักษะในภาษาอังกฤษนะคะ เริ่มต้นที่การฟังค่ะ ดังนั้นถ้าคุณมีทักษะการฟังที่มีคุณภาพนะคะ การพูด การเขียนนะคะ การอ่านนะคะ ก็จะมีคุณภาพมากขึ้นเช่นกันค่ะ ดังนั้นถ้าใครสนใจก็ทักไปที่ ไลน์ at at Englishsmile ได้เลยนะคะ และสำหรับคนที่ยังไม่พร้อมนะคะ คุณมาติดตามมากดไลค์มากดแชร์มาพัฒนาตัวเองไปพร้อมๆกับเพจนี้นะคะพลอยก็ดีใจและก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ ยังไงก็รอติดตามคอนเทนต์ต่อๆไปนะคะพลอยจะเอาอะไรมาเสริมให้คุณอีกนะคะ ก็รอติดตามกันค่ะสำหรับนี้ก็ขอให้คุณมีความมั่นใจมากขึ้นในการใช้ภาษาอังกฤษ อย่าลืมทบทวนนะคะ แล้วมาพบกันในคอนเทนต์ต่อไปค่ะ ขอให้มีวันที่ดีนะคะ Have a good day ladies. Bye. อ้าวถ้าคุณนะคะชอบการเทรนแบบนี้นะคะพลอยอธิบายก่อนนะคะ แล้วพลอยอธิบาย <laughs> หนึ่งสองสามอ่า no it's free อ่าเราก็จะบอกนะอ๋อไม่ใช่เราสิแบบอ่ะอ่ะโอ๊ยอะไรติดปากวะอ่ะอ่ะต่อค่ะ I was supposed to คือฉันเนี่ยแปลว่าอะไรวะภาษาไทย I was supposed to
Light, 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 light. I see the reason in the night.
Nine, nine, nine. And every time I close my eyes,
Supposed to ฉันควรที่จะ อ่ะ หนึ่งสองสามอ่ะคำ <laughs> อ่ะหนึ่งสองสามเรื่องมันก็เริ่ม หัวนี่หัวฟูแล้วก็ปิดผมก่อนค่ะ
Gets cold, I need you more than you know.
เออเรียบร้อย ไปหนึ่งสองสาม
Is it wrong to say I want you back? Yeah, my heart gets cold.